สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับในการดูดวงประจำราศีของคนเกิดราศีพิจิกในเดือนสิงหาคมครับ
ดูดวงความรัก
เอาละครับเรามาดูดีกว่าว่าความรักคนโสดนะสำหรับเราชาวราศีพิจิกในห่วงช่วงนี้เป็นอย่างไรนะเรามาดูซิว่าอดีตเป็นอย่างไรบ้างชาวราศีพิจิกนะคนโสดไพ่ขึ้นในเรื่องของก็มีคนเข้ามานะเนี่ยตั้งแต่อดีตแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องการเปิดโอกาสเรื่องของความรักแล้วก็มีเรื่องของการที่มันได้ลองผิดลองถูกในเรื่องความรักค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเรื่องของจิตใจก็ต้องระวังเหมือนกัน ดังนั้นปัจจุบันไพ่ขึ้นในเรื่องของการอ่ามันเหมือนมันพอมันพบเจอหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ต้องอ่าระวังแบบ คนมีเจ้าของแล้วระวังคนนั้นคนนี้ระวัง การผิดหวังเรื่องความรักไปเจอคนที่ไม่ยังไม่ถูกที่ถูกกาลถูกเวลาเนี่ยมันต้องระวังเหมือนกันบางทีมันก็มันเหมือนเจอกันชั่วข้ามคืนไปเจอตามตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยมันก็ต้องค่อยๆนะค่อยๆเป็นค่อยไปดีกว่าอย่าเพิ่งไปเทใจนะอย่าเพิ่งไปเทความรู้สึกให้ใครจนเกินไปก็แล้วกันในช่วงนี้อ่ะอนาคตล่ะอนาคตไพ่ขึ้นว่าพอมันเจอหลายๆอย่างมันทำให้เราตระหนักรู้ในเรื่องของความรักตระหนักรู้ในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยมันไม่มีอะไรผิดถูกหรอกแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆจัดการความรู้สึกของตัวเราด้วยเช่นกันอ่ะดูซิว่า คนรัก ความรักนะของคนโสดสนิทเป็นอย่างไรปั๊บคนโสดสนิทไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าการสร้างพลังใจตัวเองก่อนอันดับแรกก็แล้วกันนะในเรื่องความรักถามว่ามีเข้ามาไหมมันก็มีเข้ามานะแต่การมีเข้ามาเนี่ยมันเหมือนมันเจ็บมาเยอะเหนื่อยมาเยอะนั่นแหละบางอย่างมันก็ต้องมีการทบทวนในเรื่องของความรักทบทวนในเรื่องของสิ่งที่มาสิ่งที่เป็นสิ่งที่ไปนะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันล้นแล้วต้องค่อยๆเป็นค่อยไปกับสิ่งที่เราควรจะทำนะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการปรับเปลี่ยนการแปรเปลี่ยนไปได้ไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปฟุ้งซ่านอะไรขนาดนั้นจะดีกว่านะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะค่อยๆดียิ่งขึ้นไปเองอ่ะดูซิว่าจัดการได้ไหมอ่าคุณจะจัดการได้ไหมเรื่องความรู้สึกมันเป็นความรู้สึกที่มันยังก้ำกลืนฝืนทนอยู่นะเพราะมันเจออะไรมาเยอะแล้วก็มันเจอความผิดหวังจากความคาดหวังของตัวเรานี่แหละดังนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะปรับเปลี่ยนหรือทำให้ความรักมันฟื้นฟูดียิ่งขึ้นกว่าเดิมเนี่ยมันต้องค่อยๆฟื้นคืนค่อยๆปรับเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนแปลงให้ดียิ่งขึ้นจากจิตใจของตัวเรานะอย่าไปโทษในอดีตว่าเออมันเจอสิ่งนั้นเจอสิ่งนี้มาด้วยความผิดของตัวเราเองดังนั้นไม่มีใครอยากให้มันเกิดเรื่องร้ายๆหรอกแต่มีแต่ว่าเราจะรับรู้หรือเรียนรู้เรื่องนี้อย่างไรมากกว่านะครับอนุซิว่าไพ่เกิดอะไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นพระเกศไพ่ขึ้นเป็นการหลุดพ้นนะก็ปล่อยวางจิตใจตัวเองไปเสียเถอะนะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะดียิ่งขึ้นนะฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอดังนั้นเนี่ยความรักของเราหรือโอกาสเรื่องความรักมันก็ค่อยๆมีมาเรื่อยๆแต่อย่าไปพึ่งอย่าพึ่งไปหมดหวังกับเรื่องของความรักในขณะนี้จะดีกว่านะครับดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่โสดสนิทอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฟื้นคืนพลังใจแล้วก็เดินหน้าต่อในเรื่องของความรักยังมีหนทางที่ดีรอเราอยู่แต่ว่าจิตใจต้องฟื้นคืนกลับมาด้วยนะครับโอเคเรามาดูในเรื่องของคนที่ถูกบอกเลิกบอกลาในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างไพ่ขึ้นในเรื่องของความ สัมพันธ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะก็อย่าใช้อารมณ์ต้องตั้งมั่นตั้งสติตัวเองก่อนในห่วงช่วงนี้แล้วก็ปล่อยวางหาอะไรทำให้เรารู้สึกดีเยียวยาจิตใจตัวเราให้มากพอเหมาะพอควรก็แล้วกันดังนั้นเนี่ยเมื่อมันไหลคืนสติของตัวเราได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามมันก็จัดสรรจัดการได้ในเรื่องของความรักเก่าในเรื่องของจิตใจในเรื่องของการทำอะไรแบบไหนเป็นระบบแบบแผนอย่างไงได้บ้างนะมันอยู่ที่ว่าเราต้องตั้งสติตัวเราให้มากๆเข้าไว้ก่อนนะครับอันดูซิว่าจัดการได้ไหมไพ่ขึ้นในเรื่องของความรักที่มันเกิดมาแล้วเมื่อเราปล่อยวางได้มันก็เดินหน้าต่อได้อยู่แล้วไม่ต้องไปกังวลเพียงแค่ต้องใช้เวลานิดนึงให้กับหัวใจให้กับความรู้สึกของตัวเราช่วงนี้ก็ต้องหาอะไรที่มันรู้สึกดีรู้สึกมีความสุขก็ทำไปก่อนนะโดยที่เราไม่ต้องไปฟุ้งซ่านหาอะไรทำที่มันไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากหรือไปอยู่ในภาวะเดิมๆเรื่องเดิมๆหรือทำให้หวนชวนคิดเรื่องเก่าๆเนี่ยมันก็ ทำให้จิตใจมันค่อนข้างที่จะ ย่ำแย่นะต้องระวังเหมือนกันนะครับอนุซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของการปิดกั้นนะปิดกั้นแล้วก็ไม่ต้องไปเปิดรับรู้อะไรมากนักแล้วก็สติปัญญาเราจะเกิดเมื่อเราฝึกไหลคืนสติมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามดังนั้นมันรอนะทุกสิ่งมันรอให้เราฟื้นคืนสติและไปต่อในเรื่องความรักที่ดีในอนาคตดังนั้นเปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่ ถูกบอกเลิกบอกลาของชาวราศีพิจิกในห่วงช่วงนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือมันต้องค่อยๆจัดการทางความรู้สึกนะค่อยๆจัดการทางอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองก่อนเป็นอันดับแรกนะครับโอเคเรามาดูในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะมันเริ่มมีเรื่องของอ่าการที่จะได้ความชัดเจนที่มากยิ่งขึ้นจากความที่เราเริ่มจับนะจับผิดจับนู่นจับนี่ว่าเอ๊ะมันจะทำอะไรยังไงดีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันเริ่มต้องหาความชัดเจนที่มากยิ่งขึ้นนะมันเริ่มเห็นว่าเอ๊ะทำไมเขาพบเจอคนนั้นพบเจอคนนี้แล้วทำไมเราถึงไปไม่ได้เหมือนกันแบบนั้นมันเริ่มจับข้อสงสัยอะไรสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นมันเกิดความกระจ่างมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความรักและมีความชัดเจนที่ดีนะถามว่ามันดีในมุมไหนมันดีที่เราจะต้อง ให้ความชัดเจนกับมันนะแล้วก็เดินหน้าต่อในเรื่องของความรักจะดีกว่าแล้วก็อย่าปล่อยปละละเลยหรือว่าไม่ถามไม่พูดไม่คุยทำให้เราเข้าใจไปเองทำให้เกิดปัญหาได้ด้วยเช่นกันนะดูซิว่าจัดการได้ไหม ไพ่ขึ้นว่าอย่าปล่อยนะอย่าปล่อยความรู้สึกตรงนี้แล้วก็เดินหน้าต่อในเรื่องของความรักถึงแม้ว่ามันไม่ถูกใจเราทั้งหมดแต่ว่า มันทำให้มันไปต่อมากกว่านะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความชัดเจนทางเขานะทางคนที่เรากำลังคบหาหรือว่ายังไม่เกิดความชัดเจนเนี่ยให้เขาชัดเจนในความรักแล้วก็ ด้วยนิสัยด้วยความรู้สึกด้วยอารมณ์ต่างๆที่มันต้องมีการปรับกันอีกเยอะเลยนะดังนั้นมันต้องค่อยๆเป็นค่อยไปด้วยเช่นกันนะครับอันดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของการประคับประคองความรักแล้วก็หาทางออกร่วมกันถ้าหากเขาไม่หาความออกทางออกร่วมกับเราเนี่ยมันก็ต้อง หาความชัดเจนแล้วก็เดินหน้าต่อจะดีกว่าอย่าไปจมปลักนะอย่าไปหยุดแค่นี้ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันอ่ามันกลับกลายมาย้อนคืนหรือมากลับมาทิ่มแทงทางจิตใจตัวเราเนี่ยใน ภายภาคหน้าเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดังนั้นเราต้องเลือกความสุขให้กับตัวเราจะดีกว่านะดังนั้นแล้วเนี่ยเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นเราจะต้องรักตัวเองก่อนเป็นอันดับหนึ่งนะครับดังนั้นเปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนราศีพิจิกเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือต้องหาความชัดเจนในห่วงช่วงนี้จะดีกว่าที่เราจะ มานั่งทุกข์นะนั่งเศร้าโศกเสียใจนะมานั่งไม่มีความแบบแคลงใจหลายสิ่งหลายอย่างมันหาความชัดเจนก็จะเป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้เรามีความสุขยิ่งขึ้นนะครับ เรามาต่อสำหรับคนมีคู่กันบ้างอ่ะเจ้าชะตาเป็นอย่างไรเจ้าชะตาไพ่ขึ้นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะปรับเปลี่ยนเรื่องราวปรับเปลี่ยนความรู้สึกปรับเปลี่ยนจิตปรับเปลี่ยนใจหาความยุติธรรมในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่คู่ของเรานะเคยกระทำเคยพบเคยเจอร่วมกันมาได้มาเริ่มผ่านพ้นทั้งความผิดเก่าๆความผิดเดิมๆที่เราทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามไพ่คือว่าเราต้องการการให้รับได้รับการอภัยนะแล้วก็ความยุติธรรมจากคู่ของเราอาดูซิว่าเขาคิดอย่างไรเขาก็ยัง ยังให้อภัยนะแต่ว่าการกระทำมันยังไม่ใช่แบบนั้นมันเลยต้องใช้เวลานิดนึงที่จะค่อยๆเป็นค่อยไปนะมันยังมีความงอนกันบ้างนะเราต้องตามง้อนิดนึงตาม กระชับความรู้สึกของเขาอาจจะพาไปเที่ยวอาจจะมีข้อต่อรองอะไรบางอย่างให้เขารู้สึกผ่อนคลายที่ดีมากยิ่งขึ้นและการให้อภัยทางทั้งทางอารมณ์ทางความรู้สึกทางการกระทำมันจะค่อยๆเยียวยาไปเองอ่ะดูซิว่าอดีตเป็นอย่างไรบ้างอดีตไพ่ขึ้นเป็นพระยาพิเภกหมายถึงการมันจดจำเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้นะมันเลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันส่งผลกระทบอยู่ด้วยเช่นกันนั้นอดีตมันเจอเรื่องราวค่อนข้างเยอะเหมือนกันมาเพราะว่ามันเจอเรื่องทั้งความผิดหวังความเศร้าใจความนู่นนี่นั่นมากมายจากการกระทำคำพูดทุกสิ่งทุกอย่างนะมันก็ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากจะดีกว่านะครับอ่ะดูซิว่าปัจจุบันเป็นอย่างไรปัจจุบันมันยังคงที่จะดึงนะดึงเรื่องดีๆเข้าหากันเยอะๆก็แล้วกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอยู่ในฐานความเป็นจริงแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีนะครับอนาคตไพ่ขึ้นเป็นพระราหูดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าไม่เร่งรีบดึงให้ดีหรือว่าถ้าไม่เร่งรีบหรือปล่อยปละละเลยในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่มันยังคงหลงเหลืออยู่เนี่ยมันทำให้เกิดผลกระทบข้างเคียงนะในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของการที่เออทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้นะไม่ทำตามอารมณ์ไม่ทำตามความรู้สึกไม่ปรับความเข้าใจ ความรักมันก็ทำให้เกิดความกระทบกระทั่งที่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอ่ะดูซิว่าจัดการได้ไหมกับความรู้สึกต่างๆมันก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะไพ่ขึ้นว่าบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่เราคิดแต่ความเป็นจริงเนี่ยมันมันอาจจะไม่ใช่เป็นความรู้สึกของเขาก็ได้ที่เขาต้องการบางครั้งบางสิ่งบางอย่างเราต้องถามใจของตัวเราถามใจของตัวเขาด้วยนะต้องรู้จักกันมากที่สุดเพื่อที่จะทำให้เขารู้สึกดีรู้สึกพอใจรู้สึกมีความสุขต้องรู้จักกันมากยิ่งขึ้นต้องปรับทำความเข้าใจเอาใจเขามาใส่ใจเราเยอะๆเข้าไว้ก็จะช่วยได้นะครับอันดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่ขึ้นว่าอดทนนะอดทนไว้ก่อนถึงแม้ว่าตอนนี้บรรยากาศในบ้านมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่ามันจะค่อยๆดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆเยียวยาในตัวของมันเองอยู่แล้วนะบางสิ่งบางอย่างมันมีเวลาในตัวของมันอย่าไปย่อท้ออย่าไปยอมแพ้ในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดขึ้นและตัวเราเนี่ยแหละจะจัดการเรื่องตรงนี้ในเรื่องของความรักไปให้ได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับดังนั้นเปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่มีคู่นะของชาวราศีพิจิกในห่วงช่วงนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือต้องค่อยๆประคับประคองความรักประคับประคองความรู้สึกทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันจะค่อยๆไหลกลับคืนหรือฟื้นคืนดียิ่งขึ้นในอนาคตแต่ก็อย่าปล่อยปละละเลยก็แล้วกันนะครับ